รีวิวนี้เป็นรีวิวแท้ ไม่ใช่รีวิวเก๊ เดอะ สโตน พระแท้คนเก๊ครับผม
รีวิวแท้ๆไม่เก๊แน่นอน
เออ เป็นไง เดอะ สโตน เป็นโปรเจกต์แรกนะ ของพี่เป้อารักษ์นั่งแท่นเป็นผู้กำกับจริงจังเลย
อืม
เป็นโปรเจกต์แรกของเขาแล้วล่ะ ที่ได้ทำผู้กำกับนะ เป็นเรื่องแรก
อืม ก็มองว่าน่าสนใจนะ คือด้วย subject ที่มันหยิบมาเนี่ย ในหนังไทยเราไม่ค่อยเห็นแล้วกันนะ กับการพูดถึงวงการพระเครื่องแล้วกันที่เหมือนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในสังคมไทยไปแล้ว แต่ว่ารายละเอียดหรือ detail ที่โดนนำเสนอผ่านรูปภาพยนตร์เนี่ยน้อยมากแล้วกันที่จะได้เห็นแล้วกัน ซึ่งคราวนี้เนี่ยก็เลยหยิบองค์ประกอบเนี้ยมาเป็นไฮไลท์หลักในการนำเสนอเรื่องราวของรักโลภโกรธหลงของมนุษย์นี่แหละธาตุแท้มนุษย์นี่แหละ ผ่านวงการพระเครื่องแล้วกัน ซึ่งเรามองว่าแค่ประเด็นเนี้ยแค่
อืม
subject แบบเนี้ยก็ น่าจะดึงดูดคนดูได้ระดับหนึ่งแล้วกัน
เนื้อเรื่องของ เดอะ สโตน พระแท้คนเก๊ก็คือ เล่าเรื่องของเอก เอกเนี่ยพูดง่ายๆว่าครอบครัวไม่มีฐานะเลย อยู่กับพ่อเนี่ย ตอนนี้พ่อป่วย แล้วนอนอยู่โรงพยาบาลอาการโคม่ามาก แต่วันหนึ่งก็ไป รู้ว่า เฮ้ยพ่ออะ มีสมบัติเก่า ซึ่งก็คือพระสมเด็จ เป็นสมเด็จในตำนานเบญจภาคี ที่โด่งดังที่สุด ในวงการพระเครื่องบ้านเรา ซึ่งกลายเป็นว่ามารู้ทีหลังว่า อ้าว พ่อมีนี่หว่า แล้วไปดูเสร็จปุ๊บ อ้าว แท้ด้วย ไม่ใช่เก๊ เอาไงล่ะทีนี้ มันเหมือนสำล้อถูกหวยเลยทีนี้ มันไม่ใช่ว่าเอาไปขายแล้วจบ ไอ้เอกมันดันเอาไปให้เซียนพระดูไปในงานประกวดพระด้วย ทีนี้ทุกคนในวงการต่างรู้ว่าพระสมเด็จที่เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเนี่ยอยู่ที่เอก เลยตามมาล่าเพื่อจะเอาพระสมเด็จองค์นี้ในตำนานเนี่ยแหละ เลยเกิดเป็นเรื่องของ เดอะ สโตน ที่เซียนพระที่สายมืดสายเทาสายดำสายสว่างไม่รู้ล่ะ ตามมาล่าเอาพระสมเด็จกับไอ้เอกเนี่ย
กลายเป็นความชุลมุนของการอยากครอบครองกิเลสตัณหาและด้านมืดของมนุษย์ละกันนะ ที่โผล่มาจากสิ่งที่ควรจะเก็บไว้บูชา แต่ว่ากลายเป็นสิ่งนี้แหละที่เอามาสะท้อน ความดำมืดของจิตใจมนุษย์ละกัน นี่ก็เป็นคอนเซปต์ของหนังเรื่องนี้ละกันนะ ซึ่ง เราว่า ส่วนหนึ่งก็คือมันเล่นกับสิ่งที่เป็นเรื่อง ที่คนไทยคุ้นเคย แต่ว่าเอาวิธีการเล่าเรื่องที่นำเสนอลูกเล่นแล้วกันนะ เนื้อเรื่องจริงๆก็กึ่งๆว่าเป็นหนังดราม่าอาชญากรรมนะ พูดถึงว่าในวงการที่มีเรื่องเงินเป็นใหญ่อะ แล้วมันก็ทำให้คนเราเนี่ยมองผลประโยชน์เป็นหลัก ไม่ได้เห็นคุณค่าของมนุษย์ เห็นคุณค่าของเงินมากกว่า ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันเล่าด้วยวัตถุอะไรก็ได้ แต่ว่าในหนังเรื่องนี้ก็คือตัวแทนเป็นพระละกัน ซึ่งเรารู้สึกว่าพอเป็นสังคมไทยอ่ะ ไอ้คำเนี้ยมันดู มี เมสเสจที่ลึกซึ้งระดับหนึ่งเลย เพราะคำว่าพระในสังคมไทยอ่ะมันสำคัญ มันคือของบูชา มันคือไสยศาสตร์ มันคือความศักดิ์สิทธิ์โน่นนี่นั่นก็ว่าไป แต่มันก็กลายเป็นวัตถุมงคลที่ตีค่าเป็นเงิน ที่อยู่ที่ความพึงพอใจ อยู่ที่ความชอบทำให้มูลค่ามันมหาศาล แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งแย่งละกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็โฟกัสไปที่ประเด็นนั้นแหละ เป็นสำคัญแล้วกัน แล้วก็สร้างสรรค์ตัวละครหลากหลายรูปแบบ เหมือนเป็นตัวแทน เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มคนต่างๆในสังคมไทยนี่แหละ เพื่อจะแย่งชิงของชิ้นนี้กันแล้วกัน อย่างแรกเลยที่เรารู้สึกเราชอบก็คือเรื่องราวของการสะท้อนจิตใต้สำนึกของมนุษย์แล้วกันนะ มันเป็นการเปรียบเทียบที่ดี แต่เราบอกอย่างนี้แล้วกันนะว่าถ้ามองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังดราม่าอาชญากรรมอ่ะ มันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น มันไม่ได้เฉือนกันแบบโอ้โหเข้มข้นถึงขนาดเอาเป็นเอาตาย แต่ว่าหนังเรื่องนี้มันเหมือนเป็นเวทีในการเปรียบเทียบมนุษย์ เอามนุษย์หลายๆแบบมาโยนอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ใช้พระเครื่องเนี่ยเป็นตัวสะท้อนจิตใต้สำนึกของมนุษย์แต่ละคนแล้วกันนะ ซึ่งตัวละครเหล่านี้ที่เรารู้สึกว่ามันสามารถที่จะสร้างสรรค์ได้สนุกแล้วกัน กับการเป็นตัวแทนของรักโลภโกรธหลงอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมาก แต่มันรู้สึกว่ามันวิพากษ์วิจารณ์ได้สนุกปากแล้วกันนะ ใช้คำนี้ดีกว่า แต่ว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าพอมันเป็นหนังที่เรามองว่ามันเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเลยนะ ไอความเข้มข้นของความเป็นดราม่าอาชญากรรมที่เล่นกันถึงตายเนี่ย มันเลยอาจจะโดนลดทอนไปหน่อยละกัน แต่เป็นหนังที่ใช้คำว่าเสียดสีสังคมอ่ะเข้ามาแทนละกัน ตรงนี้แหละเป็นจุดที่เราชอบละกัน
มันเฉพาะกลุ่มไปไหม
คำว่าเฉพาะกลุ่มเนี่ย ตอนแรกเราก็รู้สึกนะ คือเป็นการ set up โลกทั้งใบของมันเนี่ย เป็นการให้ข้อมูลของวงการพระเครื่องเนี่ย ซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่ไม่สนใจ ไม่รู้จักวงการพระเครื่องอ่ะ ก็อาจจะเซ็งได้นิดนึงนะ ก็อาจจะเบื่อได้นิดนึงนะ ทั้งทั้งที่มันพยายามจะใส่ลูกเล่นต่างๆมากมายเลยนะ ช่วงแรกนะ ทั้งการตัดต่อ ทั้งการใช้เพลง ทั้งการเล่าเรื่องสลับไปมาเพื่อที่จะแบบว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับเนื้อเรื่องเนี่ยนะ แต่ว่ามันเป็นชุดข้อมูลที่ถ้าคนไม่สนใจพระเครื่องเนี่ยก็อาจจะเบื่อได้เหมือนกันในช่วงแรกนะ ก่อนที่หนังมันจะหันเหสู่ความเป็นการแข่งแย่งกันนะ เรารู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าชอบก็อาจจะหลงเข้าสู่โลกของหนังเรื่องนี้ได้เลย แต่ถ้าไม่ชอบก็จะแบบ เอ๊ะ มันจะโฟกัสอะไรกันแน่ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย จริงๆแล้วคำว่าโฟกัสที่ตัวละครมันอาจจะไม่ชัดเจนขนาดนั้นด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าตัวหลักๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ามันให้น้ำหนักเท่าๆกันในหลายตัวละครนะ ทั้งนางเอก ทั้งพระเอก ทั้ง เอ่อ พ่อนางเอกอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าหนังมันโยนน้ำหนักให้กับตัวละครเหล่านี้ เหมือนเป็นกลุ่มตัวละครอ่ะ มันไม่ใช่พระเอกซะทีเดียวอ่ะ เรามองว่าถ้าตีค่าคำว่าพระเครื่องเป็นแค่ของมีค่านะ คุณจะสนุกกับหนังได้ เพราะว่ามันคือจุดมุ่งหมายของการเล่าเรื่องที่ทุกคนต้องการอันเนี้ย หนังใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า เดอะ สโตน มันเปรียบเหมือนของล้ำค่าชิ้นหนึ่งอ่ะ เป็นเพชรเป็นอะไรก็ได้ไง แต่นี่พอเป็นหนังไทยก็คือใช้คำว่าพระเครื่อง พอเราคิดว่ามันคือตัวแทนของกิเลสตัณหานะ ไอ้คำว่าพระเครื่องเราก็เลยอาจจะลืมไปได้ แล้วที่เหลือมันคือการแข่งแย่งซึ่งของมีค่าชิ้นนี้แหละ แค่นั้นเอง บริบทของคำว่าเป็นพระเครื่องเนี่ย มันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้สำคัญกับเรามาก แต่อย่างที่บอกต้องข้ามช่วง set up ไปก่อน แต่ถ้าคุณโอเคกับช่วง set up แล้วที่เหลือเป็นความสนุกในการตามหาของอ่ะ เรารู้สึกว่า enjoy ได้นะ ไม่ได้เฉพาะกลุ่มเกินไปแล้วกัน
หลังจากที่ผมดูเนี่ย มีส่วนที่น่าติดตามนะ แต่บางส่วนก็ค่อนข้าง cliché ประมาณหนึ่ง ในความรู้สึกนะ มีการหักมุมเฉือนเหลี่ยมเฉือนคมที่เราพออนุมานได้ แต่ไม่ได้ขนาดเดาได้ทั้งหมดนะ แต่อ้อโอเคมันน่าจะประมาณนี้ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็หักมุมน่าจะประมาณนี้ มันคือส่วนที่เรารู้สึกว่าคล้ายๆหนังเรื่องนู้นเรื่องนี้เหมือนกัน
อืม
มันทำให้เรากะจังหวะ tempo ของหนังออกว่าเดี๋ยวจะต้องมีอะไรซ่อนไว้ เดี๋ยวมันจะต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้ เรากะจังหวะถูกประมาณนึง เหนือสิ่งอื่นใด ผมว่าไม่รู้ผมรู้สึกส่วนตัวไปได้หรอนะ character ทุกตัวมันจี๊ด แต่พระเอกมันดันจืด ซึ่งอาจจะเป็นความตั้งใจที่จริงๆแล้วตัวอื่นเนี่ยมันจี๊ดไปหมดอะ character มันฉูดฉาดมากนะ ไอ้เซ้งพาราไดซ์อะไรเงี้ย
อืม
แต่ละคนมันมี character เซ้งสายฮา ฮิวโก้ที่เป็นสายแบบโหด โหดจริงๆนะ
อืม
อีหมวยก็เจ้าเล่ห์อะไรเงี้ย เฮียสุนทรก็ดูเป็นเซียนพระที่มีบารมีใหญ่องค์ใหญ่น่ากลัวอะไรเงี้ย
โคตรเจ้าพ่อ
เออ แต่คนเดียวที่ character มันไม่ฉูดฉาดเลย แล้วมันเป็นแบบนี้โดยการดีไซน์มาเลยคือไอเอกนี่แหละ ไม่จี๊ด ไม่มีอะไรที่จะไปสู้กับ character อื่นๆเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่หนังตั้งใจทำมาอยู่แล้วแหละ ให้ไอตัวไอเอกเนี่ย มันตกใจตลอดเลยเวลามันเจอคนอื่น นี่อยากได้นี่โลภกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ต่อยกันตีกันแย่งกันอะไรอย่างเงี้ย คือไอเอกเนี่ยเห็น character เลยว่ามันดูตื่นตาตกใจ มันดูหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลากับเวลาเห็นใครทำอะไรต่างๆ มันอ่อนต่อโลกมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่หนังพยายามดีไซน์ออกมาให้เหมือนเราก็เป็นเหมือนคนหนึ่งที่เป็นเอกอีกคนน่ะ เอกเป็นเหมือนตัวแทนเรา แต่ครั้นกันนั้นแล้วเนี่ย ผมว่าด้วยความที่ตัวเราเองเนี่ย เรารู้สึกว่าเรารู้อยู่แล้วเหลี่ยมคนในเรื่องนี้ ตัวเราเหมือนนำหน้าตัวของเอกก้าวหนึ่งเสมอ ซึ่งนั่นทำให้ character เอกดูซีดไปนิดนึงในสายตาของผมนะ ตัวอื่นน่ะจี๊ดจ๊าดหมด ถ้าเกิดเอกทันหรือว่าอะไรอีกสักหน่อย แล้วมันจี๊ดจ๊าดทันกัน มันสู้กัน มันเคี่ยวกันมันกว่านี้นี่ มันจะดีขึ้นมาก แต่โอเคมันเป็นเพราะการดีไซน์ของเขาแหละ ให้เห็นความต่างแล้วกันว่า เออ ตัวเอกเนี่ยกับตัวอื่นเนี่ย contrast จัดเลย ไม่เหมือนกันเลย
ใช้คำว่าดีไซน์น่าจะถูกต้องเลยนะ เพราะเรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้คือผู้สังเกตการณ์
อืม
แต่ข้อเสียมันอยู่ตรงนี้ ข้อเสียคือพอเราผูกติดกับตัวละครหลักตัวนี้คือพระเอกของเราเนี่ย เราก็ลุ้นให้มันได้ดี ลุ้นให้มันเรียนรู้ ลุ้นให้มันตาม
ทัน
ตามคน
ทันคน
ใช่ อยากให้มันเก่งขึ้นน่ะ
อืม
โอเค ตอนไปทีแรกเข้าสู่วงการนี้แบบโง่ๆพลาดๆก็ว่าไป โดนหลอกโดนอะไรก็ไปกัน แต่หนังเนี่ยทั้งเรื่องพระเอกไม่เปลี่ยนแปลง character เลย
อืม
ถามว่าเรียนรู้อะไรขึ้นบ้างไหม ก็น่าจะมีนะ แต่น้อย
น้อย น้อยจริง
ซึ่งไอ้คำว่าพระเอกของเรามันเลยไม่ได้คมคายขนาดนั้นไง มันเป็นแค่เหมือนที่พี่บอก มันคือเหมือนคนดูเลย เราอยู่ในตำแหน่งเดียวกับเอกเลย ดูสิ่งรอบข้างที่ฉูดฉาดมากๆอะไรเงี้ย มันเลยไม่ใช่พระเอกไง มันคือผู้สังเกตการณ์ มันคือคนดูคนหนึ่ง พัฒนาการตัวละครตัวนี้น้อยไปหน่อย ในฐานะที่แบบว่าจากศูนย์ถึงสิบอ่ะ มันแค่เหมือนจากศูนย์ถึงสามแค่นั้นเองอ่ะ
อืม อืมอืม
มันไม่จี๊ด มันไม่จี๊ด แต่ถามว่าความตั้งใจคืออะไร ความตั้งใจคือนี่แหละให้ตัวละครตัวนี้เหมือนเป็นผ้าขาวในวงการที่เทาดำอะไรก็ว่าไปนี่แหละ แต่พอเป็นหนังเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนคนนี้มันได้ดีอะไรสักอย่างอะ โชคช่วยหรืออะไรก็ได้ก็แล้วแต่นะ แต่ว่าหนังมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น หนังมันเหมือนเป็นแค่ อย่างที่บอกมันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบ เป็นการเปรียบเปรยสังคม โดยรวมของมนุษย์เราเนี่ย สังคมไทยเรานี่แหละ ที่แก่งแย่งชิงดี รักโลภโกรธหลง เป็นแรงผลักดันความโลภต่างๆเนี่ย ให้คนเนี่ยแสดงพฤติกรรมออกมา โดยที่มีพระเอกของเราตัวเอกนี่แหละ เป็นคอยสังเกตการณ์ ไม่ได้เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่รู้
เออ
ตอนสุดท้ายอาจจะมี
อืม
วินาทีสุดท้ายที่เป็นฉากจบอาจจะบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง แต่เรารู้สึกว่าตอนเรานั่งดูอ่ะ ถ้าหนังมันเล่นกับการเล่ห์เหลี่ยมขนาดนี้ทั้งเรื่องอ่ะ
อืม
การที่มีตัวละครที่ก้าวทันคนอื่นบ้างอ่ะ มันจะสะใจ
อืม
มันจะได้ใจว่าเราเชียร์คนคนนี้แล้วมันได้ดี มันอาจจะเลวขึ้น มันจะเสียตัวตนความดีหล่นหายไปตามทางก็ช่างมัน แต่รู้สึกว่ามันตามคนอื่นทันแล้วว่ะ
อา อา
มันไม่เป็นเหยื่อแล้วนะ
ใช่
คือเราเกือบหงุดหงิดเหมือนกันนะ เกือบรำคาญพระเอกเหมือนกันนะ ที่โดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าไปเรื่อยๆหลายๆครั้งอะ ทั้งๆที่มันมีไม่กี่ครั้งนะ แต่มันเหมือนตามใครไม่ทันเลยอะ มันโดนอีกแล้วอะ
อืม
แล้วรู้สึกว่าภารกิจสุดท้ายยังไงเนี่ย มันก็เป็นเหยื่อ มันไม่ใช่ตัวเอกที่จะสามารถลุกขึ้นมาแบบเอาชนะคนอื่นได้ ไม่มีแผนอะไรในหัวเลยอะ เป็นเหยื่อตลอดเวลา
ใช่
ซึ่งโมเมนต์เนี้ยเกือบรำคาญ
จริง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 
เกือบหงุดหงิดเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเรานั่งดูไปแล้วก็พยายามคิดตามว่าเออมันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบขึ้นมา แล้วบทสรุปมันอ่ะ มันก็ไม่ได้ให้มันเป็นเหยื่อซะทีเดียว มันเหมือนมีความบังเอิญ มีความโชคชะตาอะไรบางอย่าง มาคอยตบให้กับไอ้ตัวละครตัวเนี้ย มันมีโมเมนต์ของมันนิดนึง แต่อย่างที่พี่บอกมันไม่ใช่ฮีโร่ของเราในเรื่องแล้วกัน เรายังรู้สึกว่าเราสนุกกับบทของฮิวโก้
อืม เออ
สนุกกับบทของหมวย ของเฮียเซ้งเนี่ยแบบ
อืม อืม
สีสันฉูดฉาดสนุก ถ้าเฮียเซ้งมาเป็นเอก เราว่าหนังเรื่องนี้ก็สนุก
เนาะ
แล้วเนื้อเรื่องรองรับของแต่ละคนน่ะมันจี๊ดหมดเลยนะ
อืม
ฮิวโก้ที่ไม่เคยเล่าเรื่องเลยนะ ตลอดเส้นเรื่องมาเนี่ย แต่พอเฉลยปุ๊บ story ดี เฮียเซ้งเหมือนกัน
อืม
ก็หยอดมานิดๆหน่อยๆแต่ตอนฉากสุดท้ายการเฉลยทุกอย่างมันทำให้ character พวกนี้โคตรจี๊ดจ๊าดโคตรคมหมดเลย ยกเว้นพระเอก
ใช่
ที่เล่ามาตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะเนื้อเรื่องเล่าไปหมดแล้วด้วยนะแต่ว่าพอมันไม่มีพัฒนาการของตัวละครตัวเนี้ยมันเลยแบบ นั่นแหละตั้งแต่ต้นเรื่องถึงท้ายเรื่องมันคือ เส้นนิ่งๆอ่ะขณะที่คนอื่นฉูดฉาดเส้นกราฟนี่ขึ้นลงขึ้นลงได้อย่างเมามันแล้วกัน
ไอการที่ผมบอกว่าหนังมันมีความ cliché นิดนึง มันมีความแบบเป็นภาพจำของหนังโลกสีเทาของวงการหนึ่งของหนังไทยเนี่ย ผมว่าตัวเราไม่ได้ play หรือว่าสู้ไปกับตัวละครเนี่ย มันเลยทำให้เราจืด แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าไม่รู้จะตามใคร อะไรอย่างเงี้ยมันมีความเป็นอย่างนั้นอยู่
อืม
ซึ่งผมว่าเราชอบอะไรที่มันทันกันนะ แล้วสุดท้าย ผมว่าการที่หนังจะยังตั้งคำถามว่าสรุปแล้วเนี่ย ความ เก๊ความแท้ของคนเนี่ย มันจะทำให้ไอ้คำเนี้ยมันชัดขึ้น ว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
ไอ้เอกตกลงเก๊หรือแท้วะ ตอนเนี้ยเอกเหมือนจะแท้มาตลอดทั้งเรื่องเลย ซึ่งมันไม่ได้ challenge ตัวตนของเอกเท่าไหร่ การที่เอกเป็นผ้าขาวแล้วตกลงไปในถังสี เหมือนเอกเป็นผ้าที่มันไม่ดูดซับสีอะไรอะ มันไม่เปื้อนสี มันไม่มีสีอะไรมาใส่ในมันเลย มันกลายเป็นผ้าจืดๆแบบนั้น ซึ่งในมุมนึงมันก็อาจจะโอเค แต่ว่าพอมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยไม่มีอะไรน่าสนใจ อีกอย่างนึงก็คือว่า ตอนที่ผมดูแม้กระทั่งอย่างไอ้ฉลาดเกมโกงเนาะ ฉลาดเกมโกง ตอนแรกหลินเป็นเด็กเรียนเฉยๆ สักพักไอ้มันเริ่ม turn bad เว้ย มันเริ่มเห็นช่องทาง มันเริ่มแย่ มันเริ่ม เฮ้ย จะเอามั่ง ไม่รู้จะต่อรอง คือตัวเอกมันเริ่มเข้าสู่วงการแล้วมัน เฮ้ย เข้มข้นขึ้น เข้มข้นขึ้น ตอนนี้เอกเข้าสู่วงการนี้ เอกยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่ แม้กระทั่งผมดูหนัง comedy อย่างอ้ายคนหล่อลวงอะ ซึ่งตัวเอกคือพนักงานสินเชื่อที่ไม่รู้อะไรเลยนะ หูย แต่พอระหว่างทางมันเริ่มเข้าขบวน มันเริ่มสนุกไปกับการปล้นของมันนะนะ ไปโจรกรรมไปอะไรเงี้ย มันก็สนุกไปได้ แต่ตัวเอกไม่เป็นแบบนั้นแล้วกัน ซึ่งถามว่าเป็นข้อดีไหม ก็เป็นข้อดีที่ตั้งธงสำหรับตัวละครนี้มาว่าให้เป็นเหมือน observe เป็นตัวละคร observe แล้วกัน แต่พอมันเป็นตัวเอกเนี่ย มันขาดอรรถรสไปซะหน่อย ถามว่ามันยังมีความดีความงามในฟังก์ชันมันอยู่ไหม มันมีนะ ผมรู้สึกเหมือน การแสดงของนักแสดงเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้เรารู้สึกจริงๆนะ ว่าตัวนี้มันไม่โอเคกับวงการนี้เลย มันรู้สึกว่าเป็นกันขนาดนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันแสดงออกให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแค่ต้องการพระเพื่อขายจบ แต่แค่ว่าเออประเด็นอื่นไม่จี๊ด
เออพอบิ๊กยกตัวอย่างไอ้ไอ้คนหล่อลวงชัดเจนเลยนะคือไอ้คนหล่อลวงเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะตัวละครเนี่ยถึงจะไปเห็นโลกสีเทาของวงการหลอกลวง ต้มตุ๋นอะไรก็ตามเนี่ย แต่ว่าคอนเซปต์ของหนังมันคือเป็นตัวเปรียบเทียบว่านางเอกใสขนาดเนี้ยจะไปดึงความดีในตัวตนคนอื่นออกมาได้ไหม
อืม หรือมันมีช่วงที่นางเอกแบบปล้นไปกับเขา
กำลังหลง
สุดท้ายวนกลับมาว่า นี่เรากำลังทำถูกอยู่หรือเปล่าเนี่ย เรากำลังอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่
ใช่ เหมือนมีวูบนึงที่หลงผิดไปบ้าง
อืม
สนุกไปกับความชั่วบ้าง แต่สุดท้ายแล้วความดีในตัวตนพยายามที่จะทำให้ทุกคนกลายเป็นผ้าขาวเหมือนกันหมด
อืม
แต่หนังเรื่องนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นไง เดอะ สโตน เนี่ยมันคือทุกคนไม่เคยคิดจะเปลี่ยนอะไรเลย แม้แต่ตัวพระเอก
อืม
พระเอกไม่ได้ไปดึงความดีของใครออกมา ไอ้คนเหล่านั้นก็ไม่ได้มาย้อมให้พระเอกดำลงไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
มันเลยไม่มีความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนพัฒนาการที่ให้เราได้ลุ้นในความเป็นตัวละครนะนะ เอาง่ายๆอย่างตัวนางเอกเนี่ย เราจะรู้สึกว่าสุดท้ายเราก็ไว้ใจหมวยไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว
อืม
เพราะว่ามันไม่เคยมีโมเมนต์ในหนังที่ทำให้รู้สึกว่าหมวยเปลี่ยนไปแล้ว ถึงจะมีคำพูดออกมา
เออ จริง
อะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่เคยเชื่อใจ บทของฮิวโก้ไม่นับ เพราะนั่นเข้ามาเพื่อปริศนาอยู่แล้ว เพื่อลึกลับอยู่แล้ว
อา
เฮียเซ้งก็เหมือนกัน เรารู้สึกว่าคนคนนี้ตั้งแต่ต้นเรื่องถึงท้ายเรื่องไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
เออ
เท่าแต่ว่าคนอย่างเอกจะไปหลงกลหรือเปล่า
อืม
ซึ่งนี่แหละเป็นไฮไลท์หลักที่เราต้องลุ้นไง คนแบบเอกจะอยู่รอดในวงการนี้ได้ยังไงไง
อืม
ในขณะที่คนรอบข้างคุณน่ะแบบมันน่ากลัวนะ แต่สุดท้ายแล้วพระเอกเราไม่ได้เปลี่ยน แค่โชคชะตาพาไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วคำว่าโชคชะตาของหนังเรื่องนี้มันไม่ฉูดฉาดในตัวพระเอกนะ ถ้าโชคชะตาของพระเอกมันมีลูกเล่น
อืม
ให้เกิดความพลิกแพลง ให้เกิดฟ้าลิขิตอะไรบางอย่างที่สะใจคนดูอ่ะ
อืม
มันอาจจะจี๊ดก็ได้นะ
อืม
แต่ตอนนี้อย่างที่พี่บอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ ไม่ต่างจากคนดู
อืม ในการผูกปมเรื่องเป็นไง ปมเรื่องนี้มันซับซ้อนเหมือนกันนะ กว่าจะรู้ที่ไปที่มา
เรามองว่าแค่โอเค การผูกเรื่องนะ
อืม
อย่างที่พี่บอกว่ามันคุ้นเคย มันเหมือนเคยเห็นมาจากหนังหลายๆเรื่อง เดาได้ระดับหนึ่งเลย
อืม
แต่ว่ามันก็เป็นลีลาที่สนุกดี โดยอันอื่นมาเสริมนะ ไอการผูกเนื้อเรื่องเองไม่ได้ซับซ้อนมากหรอก มันมีลูกเล่นของการเล่าเรื่อง ลูกเล่นของการตัดต่อมาเสริม เล่าเรื่องผ่าน character ที่ฉูดฉาดอย่างที่เราบอกกัน การให้ตัวละครนำเสนอ story ของแต่ละคน ผ่านมุมมองโน่นนี่นั่น ผ่านเทคนิคการเล่าเรื่องบางอย่างเนี่ยทำให้ความซับซ้อนตรงนี้มันฉูดฉาดขึ้น แล้วมันไม่ได้เยอะมากจนหงุดหงิดเนี่ย หมายถึงเรื่องความซับซ้อนของเนื้อเรื่องนะ เพราะหนังบางเรื่องจะมีปัญหาตรงนี้ตรงที่ว่าพยายามจะเก็บ
อืม
พยายามจะกักเกินไป พยายามจะไม่เปิดเผยซ่อนข้อมูลตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ทำให้คนดูแบบ เอ้ยหลงนะสิ ปิดความลับไว้ไม่ให้คนดูรู้อะไรเงี้ย
อืม
แต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่าจังหวะการปล่อยข้อมูลมันโอเคระดับหนึ่งนะ ไม่รู้สึกหงุดหงิด ไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ย เหมือนคนดูเดาได้แล้วไม่บอกอะ
อืม
ทำไมไม่บอกให้รู้เรื่องสักทีอะไรเงี้ย ซึ่งโมเมนต์แบบนั้นไม่ค่อยมีละกัน มีบางโมเมนต์ที่เฉลย แล้วก็สร้างความเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกัน ไม่ได้แบบว่าเดาได้สักทีเดียวอย่างที่พี่บอกแหละ บางจุดก็เดาได้ บางจุดก็เคยเห็นคุ้นๆ แต่บางจุดที่มันให้ข้อมูลเฉลยข้อมูลบางอย่างก็สนุกดีเหมือนกันกับการเล่าเรื่องตรงนี้นะ
อืม การแสดงเป็นไง เป็นไงการแสดงของแต่ละคน
การแสดงเราชอบนะเรื่องนี้คือสร้างสีสันแล้วกันนะแล้วก็พอเราคิดว่ามันเป็นตัวแทนของอะไรบางอย่างเนี่ยเขา casting มาเจ๋งดี ตัว
อืม
เอกที่เป็นเด็กซื่อๆคนนึงเข้าไปเจอโลกประหลาดประหลาดโลกของคนเล่นพระเรื่องนี้ก็ถือว่าสร้าง character ของ ซื่อๆอ่ะคนซื่อที่เข้าไปเจอโลกที่แสนจะ หลายเฉดตรงเนี้ยได้ น่าสนใจที่ทำให้ เราเข้าใจถึงความเป็นตัวตนของเขาได้ดีแล้วกันหมวยฉูดฉาดมากกับความเจ้าเล่ห์อะไรบางอย่างที่ น่าซื่อใจคดอ่ะ มองภาพลักษณ์ภายนอกน่าเชื่อใจมากเลยเป็นเด็กผู้หญิงที่เหมือนจะพูดตรงไปตรงมา แต่ภายใต้จิตใจเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาก็แสดง character แบบนั้นได้จี๊ดจ๊าดแล้วกัน เฮียเซ้งไอ้นี่แพรวๆใช้คำว่านักต้มตุ๋นยังได้อ่ะใช้คำนี้ได้เลยอ่ะเป็นตัวที่มีลูกเล่นเยอะสุดส่วนเฮียสุนทรเมาด้วยภาพลักษณ์ของโคตรเจ้าพ่ออ่ะถ้าเฮียสุนทรไม่พูดไม่มี dialogue เราก็ยังเชื่อได้ว่าคนคนนี้คือโคตรเจ้าพ่อของวงการนะซึ่งเรารู้สึกว่าการ casting ตรงนี้มาโคตรจี๊ดจี๊ดหมดเลย รวมถึงฮิวโก้ด้วยที่กลายเป็นมือปืนที่ไม่ต้องทำอะไรอ่ะมาขายความลึกลับซึ่งภาพลักษณ์ตรงนี้มันเกิดจากความดีไซน์และบวกกับภาพลักษณ์นักแสดงบวกกับลีลาการแสดงนะเรารู้สึกว่าหนังเรื่องนี้โดดเด่นส่วนนี้เลยที่ทำให้น่าติดตามนะที่เราคุยกัน story ก็อาจจะเดาได้อะไรบ้างพล็อตอะไรบางอย่างมันก็คุ้นๆเคยๆกันไปหรือแม้แต่การหักมุมบางอย่างมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นนะแต่ว่า character เหล่านี้แหละที่ทำให้คนดูติดตามไปได้สนุกไปได้
เหนือสิ่งอื่นใด ผมว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะไม่จำเป็น แต่ถ้าทำได้จะดีมาก จริงๆก็เป็นส่วนที่ควรจะทำด้วยนะ แต่หนังนี้ไม่ได้ทำก็คือว่าการให้เราเข้าใจการเล่นพระ หนังรถแข่งเราเข้าใจใช่ไหม หนังที่พาเราสนุก เราจะเข้าใจ mechanic ของโลกของมัน ประมาณหนึ่งเลย แต่ เดอะ สโตน ไม่ได้ใช้ส่วนนั้นขนาดนั้น ส่วนใหญ่ให้เราไปเฉือนคมกับความเป็นคน ซึ่งมันก็เป็นโลมาตรฐานนะ แต่ไหนๆก็ไหนๆละ คือให้เราเข้าใจ mechanic ของตัวพระนิดนึง เซตก็ได้สักองค์หนึ่ง ให้เราได้เข้าใจว่า อ้าว ชิบหาย ผิดนี่หว่า องค์นี้ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าทำให้เราสนุกกับไอ้ object ชิ้นนี้ได้ ไอ้เหล่านี้ที่เอามาเล่นเป็นตัว drive เรื่องเนี่ย จะสนุกมาก เหมือนเวลาเราดู Now You See Me อย่างเงี้ย เราก็จะเข้าใจ อ๋อ เดี๋ยวมันจะทำอย่างนี้ และเดี๋ยวมันจะโชว์เนาะ เดี๋ยวมันจะวางแผนกันอะไรเงี้ย ฟาสเหมือนกัน มันอธิบายเลยว่ามันจะปล้นยังไง จะทำอะไร อันเนี้ยมันไม่ได้ใช้อะไรอย่างนั้นเลย ผมรู้สึกว่าการจะปลอมพระ ถ้ามันมีอันนี้เข้ามามากกว่านี้อีกสักนิดนึง มันจะมันมาก ตอนนี้มันอยู่กับเรื่องของ ตามล่าหาความจริง แบบนี้ทั้งเรื่องไปนิดนึง ซึ่งถ้าให้เราสนุกกับ
พระ
object พวกเนี้ยจะดีมาก
คือพระไม่ใช่ประเด็นหลักของเนื้อเรื่อง เรารู้สึกว่ามันกักเหมือนกันนะ ที่ให้ข้อมูลเหล่านี้น้อยอะ เพราะเรารู้สึกว่าอย่างที่บอกมันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปรยไปอะมันคือของมีค่าชิ้นนึง
อืม อืมอืม
แต่ดีเทลไม่ได้บอกเหมือน
อ่า
เป็นของสูงส่งชนิดนึงที่
อ่าอ่า
ที่วางไว้ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นเป้าหมายของเนื้อเรื่องอะ
อ่าอ่า
แต่ว่าตัวหนังไม่ได้สำรวจพระ
อืม
ตัวหนังสำรวจคนที่อยู่รอบพระ
อืม
องค์เนี้ยมากกว่า ตั้งไปว่านี่คือของมีค่าล้ำเลิศชิ้นหนึ่งพอไม่ให้ดีเทล ไปเอาของโบราณชิ้นหนึ่งอะ
อ่า
ที่ทุกคนอยากได้จบ
อืม
อะไรเงี้ย แต่เรา เราเห็นด้วยนะกับบิ๊กที่บอกว่าถ้ามันใส่ detail ตรงนี้ให้วงการนี้มันดูน่าสนใจ
อ่า
ให้วงการนี้มันดูน่ากลัวหลอกกันเพื่อเอาเงิน ห้าสิบหกสิบ ล้านด้วยเศษดินเนี่ยนะ
อ่า
โอ้โห มันจะแบบซับซ้อนเข้าไปอีก วงการนี้จะแบบโคตรเทา
เออ
โคตรดำอะไรเงี้ย
เออ คือบางทีผมเลยรู้สึกว่า เออ ถ้าใส่ส่วนเนี้ยมันจะดีมาก อย่างที่บอกตอนต้นว่า ถามว่าไม่ใส่ได้ไหม ได้ ไม่จำเป็น
อืม
เล่าเรื่องได้ แต่ถ้าใส่มันจะมีความสุขมากกว่านี้ขึ้นอีกเยอะๆเลย แล้วถ้าทำได้ดีนะมันจะแบบ
มันจะเฉพาะตัวขึ้นด้วย
โห ใช่ เหมือนที่ฉลาดเกมโกงคุณต้องใส่เรื่องการสอบด้วย
อืม
ดีเทลเรื่องสอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันเป็นกลไกเฉพาะหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ใช่ ซึ่ง อ่า ไม่เห็นในส่วนนี้แล้วกันนะ ทำให้มันก็เลยไม่มีกิมมิคของความโจรกรรมหรืออะไรที่มันจะซับซ้อนหรือมีเทคนิคส่วนตัวของตัวหนังเอง ทำให้ผม enjoy น้อยลงนิดนึง
มีอีก part หนึ่งนะที่เรารู้สึกว่ามันหลวมไปหน่อย คือ part ของการวางแผนเอาคืนหักหลังกันนี่แหละอ่ะถ้าพูดถึงว่ามันเป็นหนังปล้นกันนะมันมี part แบบนั้นอยู่ในหนังเรื่องนี้
อืม
แต่รู้สึกว่าแผนการไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น
แล้วก็บุกไปดื้อๆนะ
คือความดื้อๆของมันอ่ะ ความง่ายๆของมันอ่ะ มันทำให้ขาดเสน่ห์ของความเป็นเล่ห์เหลี่ยมนะ คือหนังเรื่องนี้กำลังจะวิเคราะห์คนที่เจ้าเล่ห์มากๆอ่ะ แต่แผนการมันเหมือนคิดโดยคนที่ไม่ได้เล่ห์เหลี่ยมขนาดนั้นน่ะ
อืมอืมอืม
ทั้งๆที่คุณกำลังไปสู้กับสุดยอดของมนุษย์ที่เล่ห์เหลี่ยมจัดมาก
คุณจะฝ่าด่านการตรวจจับของมันได้อะ มันต้องยังไงอะ
เออ แต่ลูกเล่นมันธรรมดามากเลยอะเรารู้สึกว่าหนังบางเรื่องทั้งๆที่ไม่มีอะไรนะ
อืม
เอาง่ายๆอย่างโอเชียน แก๊งโอเชียนเนี่ย
อืม
แต่แผนการมันคือความสนุก
อืม
แผนการที่วางการปล้นน่ะ ทั้งๆที่มันเวอร์ มันเชยมันอะไรก็ตามนะ แต่พอมันซับซ้อน มันมีความพลาด มันมีความต้องแก้ไขเฉพาะหน้าขึ้นมาเนี่ย นั่นคือความสนุก แต่ตรงเนี้ย ไอ้เรื่องนี้ไม่มี สำหรับเราเรามองข้ามไง เพราะว่าซีนนั้นมันกลายเป็นซีนที่เอามาเสียดสีมนุษย์แทนน่ะ แต่ความสนุกที่ได้จากการวางแผนหรือเล่ห์เหลี่ยมมนุษย์ การหลอกล่อคนดูด้วยเทคนิคต่างๆ น้อยไปหน่อย
อืม ให้คะแนน
รวมๆแล้วกลายเป็นว่าเราสนุกกับหนังเรื่องนี้นะ แต่อย่างที่บอกว่าการสนุกของเราเนี่ยมันคือสนุกของโลกทั้งใบของ เดอะ สโตน นะ แต่ว่า story ของมันน่ะกลายเป็นว่าอาจจะเรียบไปหน่อยสำหรับการตามตัวพระเอกนะ ทั้งๆที่เหมือน set up มาดี set up มาเพื่อความฉูดฉาด set up มาเพื่อให้ได้ใจคนดูอะแต่สุดท้ายแล้วมันไปไม่ถึงตรงนั้นเท่าไหร่แล้วกัน แต่อย่างที่เราบอกว่าพอเราดูว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นภาพสะท้อน เป็นการเปรียบเทียบสังคมมนุษย์อะไรบางอย่าง เป็นการเสียดสีสังคมของ ความโลภของสันดานมนุษย์อ่ะเราเลยรู้สึกว่าเราถูกใจกับเมสเสจตรงนี้ที่มันอยากจะเล่าแล้วกันการตีแผ่ด้านมืดมนุษย์อ่ะแล้วแบบไม่ได้แรงมากมาแบบเบาๆอ่ะเป็นการเสียดสีอ่ะไม่ได้สะท้อนไม่ได้เจาะลึกถึงจิตใต้สำนึกของมนุษย์แบบเต็มๆมานะสำหรับเราแล้วมันดูได้เรื่อยๆดูเพลินระดับหนึ่งในการวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์เหล่านี้ละกันถือว่าชอบนะก็ขอให้ที่แปดคะแนนครับ
แปดคะแนน สำหรับผมผมว่ามัน monotone ไปนิดนึง อารมณ์ที่ได้จากตัวเอกของเราก็คือตัวเอกนี่แหละไอเอกเลย ก็ monotone
คือเราเนี่ยที่เราสนุกเพราะเราลืมพระเอกนะคือบางช่วงนะบางช่วงเราไปตามหมวย
อ่าอ่า
สนุกกับหมวยมากเลยบางช่วงเราไปตามเฮียเซ้ง
อืม
เซ้งพาราไดซ์เนี่ยสนุกมากเลย
อืม
ลืมพระเอกอ่ะพอยิ่งช่วงใกล้ไคลแม็กซ์นะเรื่องของเฮียสุนทรกับหมวยเข้มข้นมากเรื่องของมือปืนฮิวโก้เข้มข้นมากแต่พระเอกอยู่ไหนไม่รู้นะตอนนั้น
อืม อ่า มันเลยทำให้ผมเนี่ย พอผมจับจดอยู่กับไอเอก เอาใจช่วยมันจะได้ไม่ได้ มันก็การที่คงรักษาไม่ทำให้ตัวเอกมันเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น ไม่เห็น character ที่พัฒนาไป จะทางดีทางแย่ไม่รู้ มันค่อนข้างตรงอย่างเดียวเนี่ย มีความเป็นด้านเดียวไปหน่อย มันเลยส่งผลต่อหนังทั้งเรื่องของผม มันเหมือนหนังอาชญากรรมเรื่องนึงที่ monotone ก็เหมือนหน้าข่าวเนาะ มีคนยิงกัน ฆ่ากันเพราะจะเอาพระองค์เดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ ก็เข้าใจได้ อารมณ์ผมเลย monotone ไม่ได้พาเราขึ้นรถไฟเหาะแล้วกัน ซึ่งก็ไม่ผิด แต่ว่าถ้าเราได้มีอารมณ์ร่วมตรงนี้อีกทีนึง รักโลภโกรธหลงมันจะชัด ผมรู้สึกอย่างนั้น ความตื่นเต้นอะไรต่างๆมันจะชัดขึ้นกว่านี้ ผมให้ เดอะ สโตน พระแท้คนเก๊อยู่ที่ หก คะแนนครับผม สิริรวมคะแนน docหนังอยู่ที่ เจ็ด คะแนน นี่ก็เลยเป็นทั้งหมดที่เป็นรีวิวแท้ๆ ใครที่คิดเห็นยังไงบอกกับเรามาได้ทั้งสองช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี ยู ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอพวกเรานะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ด้านภาพยนตร์แบบนี้จากช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ